กิเลสโลภโกรธหลง ที่ หลอกลวง ให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับ เอาไว้ในตัว โดย ไม่ให้รู้ ถึง ธรรมทั้งหมด ไม่ให้สามารถแยก ทั้งหมดจากกันได้ มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข เพื่อจะให้ รับเอากิเลส ไปไว้ในตัว กิเลส บังคับ ให้เกิดการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำลายทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นของหลอกลวงจากกิเลส ปิดบังไม่ให้รู้ถึง อดีต ปัจจุบันอนาคต ของธรรมทั้งหมด เพื่อสามารถหลอกลวง บิดเบือนให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับเอากิเลส เก็บไว้ในตัว ให้ยึดมั่นถือมั่น กิเลสโลภโกรธหลง ปิดบังไม่ให้รู้ถึงตัวตน ที่แท้จริงของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้หน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ไม่ให้รู้ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยหลอกลวงให้ยึด มั่นถือมั่นพังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อให้ร่วม หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยบิดเบือน สร้างโครงสร้าง การไหลเวียน ไปตามทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ให้ อยู่ในสภาวะผิดปกติ เพื่อไม่ให้ เป็นเส้นทางการไหลเวียนของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย การสร้างเป็น ชุมชนสังคมของผู้ไม่รู้ ให้อยู่ไปตามกระแสของกิเลส ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อยู่อย่างหลอกลวง รักษา โลภโกรธหลง ไว้ในตัวเพื่อถ่ายทอด ไปยังผู้อื่น ที่ทำให้ กิเลสโลภโกรธหลง สามารถ เปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆ เพื่อ ดึงดูดกิเลสจาก นิพพานธรรมของกิเลส ของ อัพยากตาธรรมา เข้ามาในทอด ทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มากยิ่งขึ้น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต มากขึ้นตามระดับของ การ บังคับควบคุม จากกิเลสโดยไม่รู้ถึงการหยุดวิกฤต จึงไม่ได้ ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของตนเอง เสียโอกาส ในการ มีกิเลสอยู่ในตัว ถูกกิเลสหลอกลวง ให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลส จาก ตัวเองจากผู้อื่นเพิ่มมากขึ้น การปิดบังบิดเบือนของกิเลสโลภโกรธหลง เกิดขึ้น จาก การรุกของกิเลสที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในการเรียนรู้ถึงธรรมทั้งหมด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับ เข้าสู่การรุกเข้าหากิเลสโลภโกรธหลง ได้โอกาส เปลี่ยนกิเลสที่สร้างวิกฤต เป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษาสมบัติปัจจัยสี่ กิเลสที่มีมาก ที่สร้างวิกฤตที่ซับซ้อนมาก เป็นโอกาสในการได้สมบัติใหม่ๆไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ ที่เป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อาจหาญร่าเริงในธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา กิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมคอ เพื่อเป็นโอกาสให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นไปของ การ ดำเนิน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น อยู่ได้ อย่างสงบร่มเย็น ที่ได้รวบรวม รักษาสมบัติ ปัจจัยสี่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นสมบัติ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง ได้ให้เราได้เป็น หัวหน้าต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น เป็นชาวศิวิไลซ์เป็นชุมชนสังคมประเทศยุคชาวศิวิไลซ์ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่สมบูรณ์ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก้าวหน้า ในการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของเราไปกับครูบาอาจารย์ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างเป็นปกติ BARAMI สามสิบทัศ รัก เมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำ หน้าที่ที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ได้เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกันทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก